ใช่เนาะแต่แล้มันคือเตปีกิจกรดีสีมือของเอบีการผดอาลาหมุดเย็มสมแข็มและปากเลยนะเนาะเปิดอ่าี ยิงดีต้อนรักเข้าสู่ช่อง AB การผ่าลาหูเนาะก่อนจะมื้อก็สบายดีพ่อแมพี่น้องท่านผู้ชมมัดสุขสุขคนถึงเนาะมื้อนี้เฮาสิเอาปึงปึงลมนี่ท่านผู้ชมปึงลมเทียวอัน่ะปิเองเนาะปึงตัวนี้เนาะเฮาปิเองแล้วก็เฮาสิมาลองยิงเป่าเบิ่งเาสิมาลองยิงเป่าทางใต้ันแล้วก็อน่ะเฮาสิมาเบิ่งว่างสิถกบ่แล้วก็อันนี้เป็นกกอน่ะมักคองเนาะกกใหม่แบบนกนกควัมกินท่านผู้ชมแล้วจังไดเฮาสิมา สิมาลองยิงนกเหมือเนาะแต่ว่าก่อนอื่นเมื่อเขาลองเป่าเขาลองยิงเป่าเหอนกันวันนี้เขาเอาเป่าไปใส่มันตะกรงมาหนี่ก่อนอื่นไหร่เขาเอาเป่าตัวนี้เนาะเป่าตัวนี้เขาแน่ใส่นี่บ่เออลินเขาจะเอาเป่าตัวนี้เลยเนาะทำทรงแบบเงาเขาจะเอาเป่าตัวนี้เลยนี่นี่นี่เขาเขาไม่คิีบงเป่าตัวนี้เนาะนี่เป่าเขาชิ้นยิงเข่าเป่าอันนั้นตัวสีขาวนี่เนาะ นี่นี่โอเควันนี้เราที่อยู่ห่างประมาณอยู่ห่างประมาณหาแม็กทัพพุชองหาแม็กลองมามาเบิรงนนั่นกันเลยว่าเป็นี้แต่โอเคทัพพุชองนี่ก็คือลูกลูกอันนะ่ะปึ่งลมเนาะลูกเามาอยู่ประเทศเราเขาก็พึ่งลมเรือกปึงป่งเม่นลบบปึ่งลมปึ่งอากาศนย่แหละเขาเสียลูปอุ้ยตกเออโต้มากันนี่เขาเสียลูกกังพายเนาะกังพายเบิร์นี่แหละ ใส่เข้าไปท่านผู้ชมใส่ลองยิงบ่นยิงบ่นเป่าตัวเมื่อกี้ทั้งไต่ท่านผู้ชมบ่นกาะบ่นบ่นบนทั้งไต่เออเป่าตัวเมื่อกี้น้องแหล่เขาซีอยู่ระเนยหาแม็กแล้วลองยิงบ่นเอาเท่าลองเหมือนกันท่านผู้ชมบุตรกับบุตรกันลองเหมือนกันนะเขาสีลองเขาสีลองยิงประมาณสามลูกเลยไปเบิ่งว่ามันเข่าเปล่านะ

บาเนี่ยฮะท่านผู้ชมเขาอันนั้นลองลองไปเบิงนะ้งเนาะลองไปเบิงเงเบ้งเลยลองไปในแต่ไปเอ้ยมันจะเข่าเปล่าจะลูกว่ะบนโอ้ท่านผู้ชมมันเข่าเปล่าได้ลูกเดียวนี่อันนี้วิ่งขึ้นมาเถิงนิยหนึ่งท่านผู้ชมลูกนี้นะแล้วลูกนี้น,น,นี่ตัวนี้ถือว่าเข่าเปล่าเป๊ะๆเลยนี่ตัวนี้แล้วลูกที่สองลงมาทางไตนี่ โอเคถือว่าทึกดีอยู่เนาะวันนี้จะหน่อยเราถ่าถ่านหนึ่งพุ่นอันนี้คือก๊กมักใหม่คือ,อนนถ่านกควักนกไม่ยังมากินเราสิลองยิงเนาะมีบางสิได้าจากตัว 松，有没啦？我被推了啊！推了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 

à <laughs> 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 ok đáp xuống đây nó đây là mang thứ thứ tê một thế là thế nào đi này nó pi này hắc lại còn luôn luôn mà bất tài dưới thuyền thương cốt quần mình nhưng là luôn ngoan này đó. ok áo lo thả từng lo thả là ma lại còn tắc to bằng ngàn à nộp ma từng đó đây là tuần này ก็ดีพี่ิ้ง ให้ท okay, ุกคนเดนี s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  ่ก็เฮาถ่ายิงประมาณเกือบ3ชั à, này, ่วโมงเนาะ3ชั à, ่วโมงแล้วก็เฮาก็ได้แล้ว2โตนี่ตัวนี้ตัวนึงตัวนี้นี่ตัวที่เฮาได้3ชั่วโมงกว่าเนาะที่ว่าแลงจักอยู่ทางล่างรถพุ่นน่เนาะอันนี้ตัวนึงแล้วก็มกนี่ลึงตังเอออันบ่ทได้ตังกองนกพอดีมาแล้วก็ยิงได้ตัวนี้ถึงตัวนึงทับซงนี่ยงได้ตัวนี้ตัวนึงอันนี้นี่ตังเช้าอันน่ะตัง3ชั่วโมงก่อนเเป็เนาะแล้วก็อันน่ะข้าพเจ้ามาขาเนาะ

cái còn thả bớt loạn, bèo, nóc này, măng đốt nha, thôi là có lẽ anh à, đốt nha, thôi là có anh à, cái còn bay biếc, có lẽ anh à, bèo, thằng bớt còng ná, thằng bớt là có anh à, nhìng, nhìng là có bo, bớt thằng để thay nó, áo hoa bẹt tại vậy là, cái siêu là นี่ท่านผู้ชมนี่จังตัวนึงนี่ทั้งหมได้4ตัวเนาะนี่เนาะอันนี้นี่มันอันน่ะยิงได้แท้ๆแล้เนาะนี่เนาะจังได๋แบบ XC บางคนว่าเออ AB นี่ AB นี่จักฉากบ่ยิงบ่ได้บ่เนาะว่าคือบดนีแลเนาะอันนี้นี่ AB ยิงได้ยิงได้ทีเดียวอันนี้สีมือของ AB การผ่าล่าฮู้แท้ๆเด้อท่านผู้ชมโอเคเอาอันนี้จักหน่อยเฮาจะไปปนกสิไปย่างกินเนาะเอาไปกันตปนกนเด้อท่านผู้ชม โอเคทุกคนเดี๋ยวนี้ในเฮาลกขนออลกันเนาะแต่ว่าเฮาใช้ให้เบิ้งว่าอนะันน่ะวางบังทึกเนาะตัวนี้บังทึกอยู่ทางหลังนี่ทา่านผู้ชมแล้วตัวนี้นี่เบิ้งก่อนนี่มังทึกอยู่บางปีกนี่แล้วบ่สร้างบินท่านผู้ชมนี่นะแล้วตัวนี้นี่บังทึกอยู่หน้าเอิ๊กนี่ตัวนี้ถึกอยู่ทางขางนนี่แล้วบ่สร้างบินเอาเผาโอ าเผาคนออกคือบัดนี้ครับพี okay. <to> ่น้องเผาออกคือบัด okay, นี้แต่ว่าอันนี้เฮาสิมาปิ้งกินเนาะหรือว่าสิมาย่างกินเนาะแต่ว่าเฮาบ่เอาขีงนี่นะเฮาบ่เอาขีมแต่อนามัยทางนอกแล้วก็อนย่างกินเลยนีเนาะแซ่บกนี้ โอเคท่านผู í, Hoy, nothing, Lust, ้ชมนี wizard, wizard, diese, ่หลังจากเท้เผาแล้วก็อนามัยดีๆแล้วเอาเสียกใสใหม่ขึ้นบนแล้วแต่ว่าเขากระเพาะล่างใส่เขาไม่ได้เอาออกนี่ท่านผู้ชมนี่ยเขาปิีงเป็นโตเลยเสียกใส่ขึ้นบนอย่างเนี้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวสิลองให้ยกับเสียกใส่ขึ้นบนเนี่เออถือว่าเป็นการเฮี้ยงเลี้ยวเฮี้ยงหอยแล้วนั่นนี่นี่บี้เทาเรื่องปิีงเลยท่านผู้ชมเรื่องปิีงใสไฟไฟห้องห้องเนาะท่านผู้ชมเนาะปิีงใสไฟไฟห้องหอล้วก็มันอาจจะสิห้องดี đi thắp sáng tiếng lẹt rồi là nè ơi cha giờ bà hậu thà cho bà 10 chiếc này nó chẳng đi โอเคท่านผู้ชมนี่สุกแล้วนะ้องบันนี่เนาะผ่านไปสนะิบไปนาทีนี่สุกแล้วท่านผู้ชมสุกแล้วนี่นี่แล้วกนวนน็นี่ก็คือขา้าวจีท่นานผู้ชมเมื่อวานนี่เขาไปตู้เมือง้ข้าวไข่ข้าวจีก่อนหนังหาพังกียกแล้วว่าเศร้าเบาดเนาะเงินไทยเนะาะเศรไปบากอะนะแม่หรอกสิบไปบาดหนึ่งไปบาดก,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 กินเห็ดใหม่ด้ดนึงท่านผู้ชมมาเลี้ยงทางหาหนึง่งแต่ก็บกพีส่สานต้องกินได้อยู่เนาะนี่บันนี่เขาไปต่างสถานที่กินดีเลยท่านผู้ชม โอเคทัผู้ชองเดินหนึ่งกับถือป่าสุกแล้วเนาะบัดนี้เฮาลองมากินบิ่งเลยห่วงได้เลวก็เลยติดไฟทางนางล้วกินบิ่งเนาะมังสิแซ่บเท่าไ่าชงม่เฮากินลองกินต้เบิ่งกันนีนี่นกนี้ทับชนี่ชมออกินก็เขาจีทนผู้ชม ไปได้เนาะอยู่ผู้เดียวอยู่พอกับพุ่นไปเลปาะปลาแฟนกับบมีเนาะพามีแฟนก็แต่กินข่าวนั่งแฟนก็คือมีความสุขอยู่ท่านผู้ชมแฟนกับบมมี่พอกับบยูยูอยู่คนเดียวทุกมือนเนี่ยเอบี A, B, อยู่คนเดียวท่านผู้ชมเนี่ ช่วงจยากมื้อตัวหนึ่งเนาะก็เลยเอาเอาใส่อันาแสงสว่างสวยด้วนึงกินเลยของแกงหมูจัดจ้านี่เนื้อมันโอ้น้ำมันดีมากทุกท่านเลย chạm luôn chạm Hãy subscribe cho kênh Ghiền คุณ okay, ผู้ชมสารคขี่นีดก็ส้มีประมาณนี้เนาะถ้าผู้ใดมากก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลายเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปกับช่องเอบีการพาละหูเนาะ <c oughs> สารคขี่นีดก็ส้มีประมาณนี้คุณผู้ชมบ๊ายบาย